Snowboltz ร้านขาย Robux rate 5 ถึง rate 10 มีทั้งระบบกลุ่มและ ID Pass และอย่าลืมที่จะใส่โค้ดPARIWATRBX เพื่อรับเครดิตฟรีกันด้วยนะครับผม ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะฮะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมPARIWAT Roblox นะฮะวันนี้เราอยู่ใน map โจโจ้ที่มีชื่อว่า Astonishing Day นะครับผมก็หรือว่า AAD นั่นเองนะครับก็เป็นชื่อย่อของมันเนาะก็ map นี้นะครับเป็นแนวอบิซานะครับผมก็ไอเทมก็จะเกิดตาม map เลยนะครับนะก็ไอเทมต่างๆ รู้สึกว่า Stand เขาจะปรับ movement ใหม่เยอะพอสมควรเลยนะครับที่ผมลองเล่นดูนะฮะแล้วก็โมเดลบางส่วนนะครับผมนะนี่ครับไม่รู้ว่ามันเปิดเมนูไอ้นั่นยังไงนะ เปิดเมนูไอ้เขาเรียกว่านะไอ้ระบบ Stand อะนะครับ คือเกมนี้มีระบบเลือดนะครับผม แล้วก็ชื่อ Stand จะอยู่ด้านบนเลยนะครับผม เห็นไหมชื่อ Stand นะ ตอนนี้ผมยังไม่มี Stand นะครับ แล้วก็เงินอีก 4,000 เนาะ มีเลือดด้วยนะครับ คือเราจะอึดได้แต่เมื่อเลือด Stand นะครับผมนะ ถ้าเรามี Stand โหดเลือดเราก็จะเยอะตามนะครับผมนะ ถ้าใครอยากลองเล่นนะครับ ก็จะทิ้งลิงก์แบบไว้ใต้คลิปนะครับผม แล้วก็ตอนนี้นะครับ map นี้นะ คือมือถือยังไม่ support นะครับเขาน่ากำลังพัฒนาอยู่นะครับ แล้วก็เซิร์ฟวี map นี้นะครับสร้างฟรีนะครับผมนะ ผมลองเล่นมาสักพักนึงแล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตหาธนูสักแป๊บนึงนะครับ โอ้เจอแล้วเรากำลังหาเลย นี่ไง เสียบไปเลยครับนะ ของดี นี่เห็นไหมดูดิโมเดลใหม่เว้ย อันนี้อุ้ยเวพีเรียสว่ะ ดูโมเดลครับ แล้วดูท่าตีของมันนะ เนี่ย เห็นไหมมันจะมีพวกหมัดโผล่มาเยอะแยะเลย โอเคครับ โอเค แล้วก็คำสั่งนะครับ ก็จะมีตามนี้นะครับผมคำสั่งแรกนะครับ ก็จะเป็น play ใช่ไหม แล้วก็ตามด้วยชื่อ player นะครับ แล้วก็ตามด้วยเงินนะครับผม แบบนี้เนาะ ส่วนคำสั่งที่2นะครับผมก็จะเป็นคำสั่ง trade นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อ player เหมือนเดิมนะฮะ ส่วนคำสั่งที่3นะครับผมก็จะเป็นคำสั่ง accept นะครับนะ accept แบบนี้ ถ้า accept แบบนี้ไม่ติดนะครับ ให้เราใส่ชื่อไปด้วยนะครับ มันถึงจะติดเนาะ แล้วก็คำสั่งต่อไปครับผมก็จะเป็นคำสั่ง การปฏิเสธการเทรดนั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยครับผม นี่แบบนี้นะฮะ นี่คือคำสั่งปฏิเสธการเทรดนะครับ แล้วก็คำสั่งต่อไปนะครับผมก็จะเป็นคำสั่งการ เขาเรียกว่าไง การชวนผู้เล่นเข้าแก๊งนะครับผม ก็เป็นแก๊งinvite นะครับผมแบบนี้เลยตามด้วยชื่อ player นะ แล้วก็คำสั่งต่อไปครับจะเป็นคำสั่งแก๊ง leave นะครับ เป็นการออกแก๊งนั่นเองนะไอ้เหี้ยเห็นไหมจะทำการออกเกมเว้ยไม่ใช่ออกเกมออกแก๊งเว้ย แล้วก็คำสั่งต่อไปครับผมก็จะเป็นคำสั่งแก๊งจอยนะครับ คือถ้าเราอยากจะจอยแก๊งใครเนี่ยเราต้องรอผู้เล่นอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยสมมติว่าผู้เล่นอีกฝั่งหนึ่งเป็นหัวแคนเราอยากจอยแก๊งเขาเราต้องรอเขา รับอีกทีนะครับถ้าเราจอยเข้าไปแล้วนะครับผมนะโอเคเรามาดู setting กันบ้างว่า setting มีอะไรกันบ้างนะครับ setting อยู่ด้านซ้ายบนเลยนะ นี่กดไปครับ ก็จะมี no blur นะครับ แล้วก็ reset ตัวละครหนึ่งที แล้วก็ smooth detail เนาะ อันนี้อะไร ปรับให้ภาพสวยมั้งประมาณนั้น no lighting ประมาณนั้นครับผม แล้วก็นี่คืออะไรวะ อันนี้ไม่รู้คืออะไรอะ แล้วก็เราสามารถปิด trade ได้นะครับผมนะ เจ๋งพอสมควรเลยนะ โอเค นั่นอะไรวะเนี่ย แม่งแดนเป็นผับเลย ผมขอหาธนูแป๊บนึงนะครับ ซื้อเซิร์ฟวีมาฟาร์มกันได้นะครับ เอ้ยไม่ เออ ก็ซื้อเซิร์ฟวีมาฟาร์มได้ มันเป็นเซิร์ฟวีฟรีนะ คือเปิดเซิร์ฟวีมาฟาร์มกันเองได้นะครับผมนะ รู้สึกว่าจะมี quest ซามูไรด้วยนะครับ ก็ตรงนี้เลยเนาะ เรามาดูกันดีกว่า นะครับ ดูวัน บอกให้เราซื้อหรือว่าสอนวะ น่าจะสอนนะ ผมว่าไม่น่าซื้อหรอกนะครับ โอเค น่าจะ สอนจริงด้วยนะครับผมนะ ก็สแตนเลส500 damage แล้วก็อนุวิทย์1,000 damage ซอสธรรมดาก็ 75,000 นะครับ แล้วก็เกมนี้มีระบบแบงค์นะครับผม ระบบแบงค์อยู่ด้านซ้ายเลยนะฮะ ก็จะมี โอ้โห item bank หรือที่เก็บไอ้นี่ฟรีไว้6ช่องเลยนะครับ ถือว่าเยอะสมควรนะ ดูดิ สุดยอดนะครับ เกจเชิงล็อกก็จะมี GUI Rework แล้วก็ Tuck Act 4 Rework นะครับผม แล้วก็อัปเดตต่อไปก็จะเป็น Love Train Rework Deposit Rework นะครับ โอ้ เยี่ยมไปเลยนะ เกมดีครับผม map ขนาด map ก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ ไอ้เหี้ย ลืมรีลูกแดงว่ะ เดี๋ยวรีแป๊บนึงนะครับ โอเค สุ่มไปเลยครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ผมถึง0ไลค์กันด้วยละกันนะครับ เฮ้ย Magician Red ว่ะ เฮ้ย มี Magician Red ด้วย มีต่อยรูได้ครับ ปล่อยอะไรได้ไหม เตะไม่ได้ ปล่อยไฟได้ เออ นึกว่าจะปล่อยไม่ได้ซะละ โคตรเท่ว่ะ แล้วระบบบอสเกมนี้เป็นไงวะ คือมันต้องมีที่ฝาก stand ดิ หรือไม่มีวะเกมนี้นะ ไม่น่ามีมั้งผมว่า อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้คือโจ Howdy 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 อ๋อ เป็นร้าน shop นะครับผม ฮาร์มอนนะครับ ราคา 10,000 นะ แล้วก็แวมไพร์ 12,000 arrow 1,000 โลคาคา500 ซอส 13,000 แล้วก็ชนิดซอสประมาณ100,000นะครับผม ถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะฮะ แล้วผมเจอธนูอีกแล้ววะ อะไรกัน มีแก๊ง master ด้วยนะครับ จูรุโน่ บานาน่า อันนี้ได้อะไร ดับเบิลโอคิงกิมสัน โอ้ท้อเลย เฮ้ย ระบบอันนี้เว้ย ดู นี่ตัดเวลามันจะมีเอฟเฟกต์ตัดเวลาด้วยนะ โคตรเจ๋ง ขอสุ่มอีกอันหนึ่งดิ ผมเจอพอดีเลย นะ นี่ไง อะไรกันครับเนี่ย สตาร์พาทินัมว่ะ ร่างไหนวะเนี่ย โอ้
あと一回呼吸するうちに倒す。
น่าจะร่าง Stone Ocean นะครับเนี่ย ไม่ใช่ Stone Ocean หรอ ร่างไหนไม่รู้
やれやれだぜ。
โอเค เรามาดูโจโรโน่กันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง Hello I am Giorno Giovanna leader of the Feather Gang You can be good leader What อารมณ์ประมาณว่าถ้าเราอยากจะสร้างแก๊งนะครับผม เราต้องเสียตังค์ประมาณ 25,000 นะ ก็ให้เราตั้งชื่อแก๊งนะครับผม แล้วก็เอาชื่อ ID เนาะ ไอแก๊งโลโก้เนี่ยมันจะเป็นเลข ID นะครับ แล้วก็เอาใส่แก๊ง เข้าไปนะ แล้วก็กดสร้างไปเลยนะครับผมนะ เฮ้ย เกมดีเว้ย นี่อันนี้ตังของแมปเขาจะประมาณนี้เลยเว้ย เป็นรูปตังแบบนี้เว้ย นี่นะ คือ GUI มันมองง่ายดีอะ ไม่ต้องกดอะไรมากความ นะ นี่เลย ผมได้อะไรมา Star Platinum เนาะทำไมมันไม่มีบอกวะ งงวะ งงวะเฮ้ย สุ่มไปดิ เผื่อจะได้ตัวดีๆสักหน่อยนึงอะเนาะ อนูบิสเลือด150เองอะน้อยจังวะโถคนเรา สู้ๆครับ คนเราเลือกเกิดไม่ได้ เฮ้าอะไรกันครับเนี่ย มันต้องมีที่อื่นอีกอะ map มันใหญ่มากเลยนะ ตรงนั้นคืออะไรวะทำไมบอสทำไมดีโอมันเยอะจังวะ เอ้ย เอ้า มีที่เก็บ stand เหรอเนี่ยนึกว่าไม่มี อะไรกัน อันนี้ผมเจออะไรวะ แอโร่เนาะนึกว่าเลเคียม เอ้ยนึกว่าจะไม่มี นี่ไง พุชชี่ พุชชี่ ได้เดอะแฮนด์วะ เดี๋ยวดูซิพุชชี่ต้องเสียตังค์ในการซื้อไหม Dio give me your stand and เฮ้ย บอส I take good care. ว้าว ว่าไงคุณพุชชี่สร้าง จะบอกนะว่าฝาก stand ฟรี จริงไหม เฮ้ยฝาก stand ฟรีว่ะทุกคน ฝากได้กี่ช่องเมื่อกี้ประมาณ6ช่องนะครับผมถือว่าเยอะนะ โอเคครับผม ก็ map ก็น่าจะมีประมาณนี้เลยนะครับ น่าจะมีบอสเกิดด้วยเนาะ มั้งนะ อันนี้บอทอ๋อ เป็น dummy เฉยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ผมกันด้วยละกันนะครับ ขอบคุณที่ทุกคนมารับชมนะครับ See youกัน next time ครับผม เจอกันครับ ไปแล้วเด้อจุ๊บๆบ๊ายบายครับผม บ๊ายบายจ้า จุ๊บๆ
Yeah. 見つかれたこの恋愛は特別な宝物だ。たとえ未来はネガティブだ。今 dance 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 僕たちは今だにいたいその目。